นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงการทำหนังสือและขอเยี่ยม 4 ลูกเรือไทยที่ถูกควบคุมตัวอยู่บนเกาะ2ประเทศเมียนมาแต่ยังคงเป็นอำนาจของรัฐบาลเมียนมาที่จะพิจารณาตอบรับนะคะพร้อมกับชี้แจงทำความเข้าใจเรื่องการปล่อยตัวคนไทยตามขั้นตอนจะจบในระดับคณะกรรมการท้องถิ่นแต่ทางการเมียนมาระบุว่าจะต้องส่งเรื่องให้รัฐบาลกลางเป็นผู้พิจารณาค่ะ โดยกระทรวงการต่างประเทศและเอกอัครราชทูตไทยประจำเมียนมาได้ยื่นหนังสือให้กับกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาแล้วขณะนี้จะต้องรอกระบวนการทั้งหมดเพราะเป็นไปตามกฎหมายของแต่ละประเทศยังไม่สามารถตอบได้ว่าที่ปล่อยตัวล่าช้าอาจจะไม่ใช่เรื่องเรือประมงแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในเมียนมาด้วยหรือไม่ค่ะ
ที่มันล่าช้านี่เป็นเพราะว่าเขายังติดใจว่าไม่ใช่ชาวประมงปกติหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ
ผมตอบแทนเขาไม่ได้
สถานการณ์บ้างได้ไหมคะ
นะครับอย่าไปเดาเขาเลยเขาอาจจะคิดอะไรหรืออะไรก็เป็นอำนาจเขาถึงเวลามีมาทางเราเราก็ต้องใช้อำนาจส่วนของเราในการพิจารณานะครับอย่าไปคิดว่าเขาต้องอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเราไม่รู้
คือตอนนี้ก็คือเราต้องรอทางฝ่ายเขาใช่ไหมคะว่าจะตัดสินใจ
ก็ขณะนี้เขาไปอยู่ในดินแดนเขาแล้วข้อกล่าวหาเขาก็มีว่าเหมือนกับเราไปลุกล้ำเขาซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเราได้ประท้วงไปแล้วตั้งแต่ต้นที่เคยบอกว่าเราประท้วงว่ายังไงก็ใช้ เกินกว่าเหตุนะครับในการมีการยิงแต่ว่าทั้งหมดข้อเท็จจริงเรายังไม่มีใครรู้
เมื่อวานนี้มีรายงานออกมานะคะว่าทางการไทยได้เตรียมข้อมูล 4 ข้อ เพื่อดำเนินการให้เมียนมาปล่อยตัว 4 ลูกเรือคนไทย โดยเร่งรัดคดีที่เกิดขึ้น เตรียมการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหา จะสอบถามไปยังคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือ TBC ว่าได้รับหนังสือจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงจากเนปิดอร์แล้วหรือไม่ และจะขอพบ 4 คนไทยที่ถูกควบคุมตัวอยู่ทั้งนี้คณะกรรมการ TBC ฝั่งไทยเตรียมขอประสานเพื่อที่จะวิดีโอคอลคุยกับ TBC ฝั่งเมียนมาด้วยค่ะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานด้านจังหวัดตากว่าสื่อของเมียนมาบางสำนักได้นำเสนอข่าวกรณีสี่ลูกเรือประมงไทยว่ายังไม่ได้รับการปล่อยตัวแต่อย่างใดโดยเฉพาะสื่อที่เกาะติดอยู่กับเจ้าหน้าที่เมียนมาเช่น SH Media Agency รายงานข่าวว่าในขณะนี้คนไทย 4 คนและชาวเมียนมาทั้งหมด 27 คนยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.เกาะ2ด่านตรงข้ามจังหวัดระนองด้วยข้อกล่าวหาลักลอบเข้าเมืองและทำการประมงที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะโดยนายอูจอไท่ข่ายซึ่งเป็นผู้ว่าการจังหวัดเกาะ2ของเมียนมาพร้อมผู้กำกับสภ.เมืองเกาะ2เจ้าหน้าที่กรมประมงเมียนมาตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเกาะ2ได้ไปรับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดที่หน่วยทหารกองทัพเรือของเมียนมานะคะ และที่น่าสนใจก็คือสื่อเมียนมาไม่ได้พูดถึงการปล่อยตัวคนไทยทั้ง4คนและให้ข้อมูลว่าทุกคนต้องถูกดำเนินคดีขณะที่ชาวเมียนมา 27 คนถูกสอบอย่างละเอียดว่าเกี่ยวข้องกับฝ่ายต่อต้านหรือไม่ค่ะ ขณะเดียวกันนายภูมิธรรมยังกล่าวถึงกรณีที่นายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยื่นหนังสือเรื่อง MOU ไทยกัมพูชาปี 2544 ถึงนายกรัฐมนตรีที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์รัฐบาลโดยขอให้เป็นไปตามกระบวนการรับเรื่องราวร้องทุกข์รัฐบาลยินดีรับฟังทุกอย่างและขอให้สื่อมวลชนอย่าตั้งคำถามถึงความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นเพราะจะไม่เป็นผลดีต่อประเทศมีแต่จะทำให้หมดความเชื่อมั่นค่ะ